นะครับ ลงจากเวทีมวยนี่ครับพระคุณเจ้าก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีนะครับ นี่ครับ
แล้วไม่เหลือ
<coughs> นี่ครับพระคุณเจ้าเข้ามาร่วมมีอ่ะมาเป็นไงบ้างอะน้องมามาขอคุยคุยหน่อยคุยหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
ชนะครับ
โอ
เบียด้
ชนะเบียดเลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างมันคืนฟอร์มเก่าหรือยัง
ครับ
คืนฟอร์มเก่าหรือยัง
ก็คืนแล้วครับ
คืนแล้วเราเราเราเคยเจอกับคู่ชกกันกี่ครั้ง ยอดกล้า
เจอมาสองครั้งครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้สองครั้งครับ
สองครั้งสองครั้งมันแพ้ไง
รอบแรกรอบแรกยกห้าชนะแล้วครับแต่โดนซ้ำเตะซ้ำ
อ๋อรอบแรกแพ้เตะซับรอบสองล่ะ
รอบสองแพ้คะแนนครับแพ้เบียดอย่างนี้นะครับ
แพ้ แพ้เบียด รอบสามรอบสามนี่มันเบียดไหม
รอบสามมาเปลี่ยนเหมือนกันครับ
เบียดเหมือนกัน
ครับ
โอ้ยหัวใจจะวายเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมโอ้วันนี้ที่ที่ชนะได้คืออาวุธลูกไหน
ขวางหน้ากับแข้งครับ
ขวางหน้าออกแข้ง ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลย
ครับ
ใช่ไหม โอ้โหวันนี้วันนี้พอใจขนาดไหนครับ
ก็พอใจระดับหนึ่งครับก็
แล้ว
ยังไม่เท่าไหร่ครับยังแผ่วอยู่ครับยกห้า
ยังไม่เท่าไหร่ น้ำหนักน้ำหนักที่ดีสุดคือน้ำหนักเท่าไหร่
ก็สิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
ประมาณเท่าไหร่นะ
สามสิบสี่สิบห้า
สิบสามสิบสี่สิบห้าใช่ไหม
ครับ
เอาละครับอายุเท่าไหร่นะอายุ
อายุยี่สิบสองครับ
จังหวัดไหน
จังหวัดปทุมครับ
อ้าวบอกพี่น้องชาวปทุมหน่อยอ้าวมา
ก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับแจ้งเกิดได้แล้วครับ
อ่าอันนี้ก็คือครูมวยในค่ายเลยเป็นไงบ้างวันนี้
ครับ ตอนนี้ภูมิใจครับพอใจในทีม
ภูมิใจพอใจ
ในชนะของโฟวินครับพอใจมาก
โอ้ยเหรอมีตรงไหนที่ต้องแก้ไขไหม
ถามว่า สำหรับผมเองนะในตามวันนี้ไม่มีการแก้ไขครับ
อ่า เหรอ
มีแต่ดีเยี่ยมครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ครับผมดีเยี่ยมเลยวันนี้
โอ้ยวันนี้
ภูมิใจมากบอกตรง
เออ
สุดๆอ่ะดีใจสุดๆเลยครับ
ฮะ เหลือเป้าหมาย
แต่ แต่เสียดายมีอาชีพ
คืออะไรเอาไม่มีขีด
เฮ้ย
เหรอเป็นรองเขาเป็นรองนะ
ไปรอครับ
ยกสามได้เป็นเป็นรองอยู่เหมือนกัน
ครับผมครับครับ
โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาละครับผม
โอเคครับ
นี่นี่คือครูมวยในค่ายเลยนะครับผม
ยังไงก็ฝากเชียร์
อ่าเอาได้
ค่ายมสิทธิ์โยซับด้วยครับผม
อ่า อ่า
นี่สำหรับเจ๊ปอ
ฮะ
ปอ
อ๋อนี่คือ
ใช่ครับผม
หัวหน้าค่าย
นะครับไปจะนางค่ายเลยครับ
เป็นอะไรนี่ครับโอ้นี่ฮะเป็นภูมิใจเนาะวันนี้ลูกชนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจริญทรัพย์ครับผม
นี่คือในหัวนะในหัวบี
ในหัวใหญ่
เจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนี่คือยอดมวยในอดีตเลยนะฮะ อ่าอ่าในหัวครับในหัวครับวันนี้เป็นไงบ้างเห็นเห็นเห็นลูกพี่เขาบอกว่าเต็มร้อยให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ก็ดีใจครับ
เออ
ภูมิใจในตัวลูกชาย
โอ้โห
<coughs> ที่สามารถ
มัน
อ่าฝ่าวงล้อมมาได้วันนี้
โอ้เหลือเชื่อ สบายใจยกไหนหมดยกสามสบายใจยัง
ก็หมดก็หมดยกสี่
หมดยกสี่สบายใจ
เออ ครับไอ้ยกสามมันยังมันยังเบียดอยู่
มันมันยังเบียดเบียดอยู่ใช่ไหม
ครับผมบอกแล้วโฟอย่าลืมยกสี่นะเพราะเราเคยเสียยกสี่ไฟที่แล้วมาแล้ว
เออ โอ้ แล้วยกสี่เนี่ยที่ว่าสบายใจเพราะอะไร
เพราะว่าเห็นเห็นแล้วผมว่ายกสี่เราได้เราชนะแล้วแต้ม
อ๋ออ๋อ
ยกห้านี่เราคอยโต้อย่าให้เสียเปรียบเขาไม่ได้
ยกห้านี่มันมีหือมีหืออยู่นะบนบนล็อกเนี่ย
เออมีคือคือคือเออคือถ้าเราถ้าเราไม่โต้อ่ะมันมันก็แพ้แพ้ได้
ตกใจไหมอ่ะ อ๋ออ๋อเออมันแพ้ได้ใช่ไหมวันนี้โอเคใช่ไหมวันนี้เอามา
ครับ ครับ ขอบคุณมากขอบคุณ
บอกแฟนบอลหน่อยครับ
เอฟ ซี ขอบคุณ ทีมานขอบคุณเสียขอบคุณน้องโมดขอบคุณในหัวหน้าที่
ครับ อ่า ครับผม
ยังไงก็ แพ้ชนะก็เราพี่น้องกัน
โอเค
ยังไงก็
นะ
ต่อยอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหน
<laughs> โอเคครับผมยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับในหัวบีครับ